สุขสบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ มื้อนี้เฮามา แต่งนิดหน่อยครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้องเนี่ยหน้ากระจกรถเนี่ยครับ จัดไปกับทีมงานรถอัว <laughs> โปรแกรมมื้อนี้ก็คือต่อคอสามเหลี่ยมเนี่ยครับ มันไปของตะกร้าหักเมื่อละครับเลี้ยวจ่อๆมันมันไกลเกินไป หักเมื่อเราตะกร้ารถผม เออลูกพี่ว่าเชื่อมอย่างเดียวนะ เหล็กเตรียมมาเรียบร้อยครับ ตัดต่อไม่พอซื้อใหม่สิ อ่ามันนี่รถอูเขาอูมีแต่คันงามๆแบบ เอฟเจ็ดร้อย อีซูจิกาเอ้ยเขากับจิกากันพี่น้อง แต่สู่เขาเจ้าว่าได้ว่าเขาเจ้างามกว่าว่ะ <laughs> สิบสองล้อ บัวขาวเปลี่ยนโชคหัวตั้งแต่ เที่ยงคืน จนสิฮอดบ่ายสามเลยนี่ เสาโชคสี่ต้นมันสิเหมาหอดแรงจะได้บุนี่ <laughs> งานเหมาดิโอ้ยลูกน้องเลย <laughs> งานเหมาดิ <laughs> เออ สี่ต้นนี่กะว่ามุมแรงเลยอันแล้วแรงมาเดียวลูกน้อง เขาอยู่ต่อสามเหลี่ยมนี่ครับ เตรียมเหล็กมาเรียบร้อยเหล็กกลางหาประกบ มัน ลำโพงดากผมมันอยู่ไหนเกินอยู่เลิกเกิน ขัดซีมันบ่ยาวเนาะ มันเลยอยู่ทางไหนเกินมานี่เวลาเลี้ยวมันเกาะ เกาะของรถ หักมันเลย เราต้อง ทำการต่อให้ยาวครับเพื่อจะได้ระยะ ระยะรถเขา ความยาวของรถก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณหกสิบเซนครับ หกสิบ ต่ออีกหกสิบเซนครับ ความยาวเพิ่มอีก เมื่อกี้ก็ทำการตัดครับ เอาดีขันไว้ยักปีแล้ววะหลายปีแล้วบ่ขยับบ่แตกบ่หัก สามเหลี่ยมนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเนี่ยสามเหลี่ยมนี่ สุดยอดเลย <laughs> แข็ง ตะแรงเขา นี่ ลืมไปตอนในไรสายอีกเดี๋ยวป่ะนี่ เดี๋ยวสายสิบ่ถึง <laughs> สายล้มสายล้มก็ต้องได้ยับสายล้มอีก มันย้านอยู่สินี่ดอก ยับสายล้มอีกเขา เดี๋ยวล้มเขาสิบ่ถึง สูสีละเอ้า บ่ถึงก็เหลือหน่อย ล้อมึงไปเรื่อยๆครับ ของแท้ครับพี่น้อง ไฟเบอร์ไม่ได้กินเลยนี่ตรงกับไฟเบอร์อีก ปรมาจารย์ครับ เป็นไดพี่น้อง ของแท้นะ ประสบการณ์ล้วนๆ รุ่นนี้ไฟเบอร์ขายบ่ออก นะ ไฟเบอร์นี่เอาถิ่มเลยไม่ได้กินครับไฟเบอร์รุ่นนี้ เจอรุ่นนี้เข้าไปนี่รับรอง บริษัทผลิตไฟเบอร์เก่ง ขายบ่ออก <laughs> ทั้งที่เราตัด ขัดก็ไฟเบอร์ ตรงลิบเลย อืม โอ้ดี อืม นี่ครับ ประสบประสบการณ์ล้วนๆ อืม ของแท้ เออ ตรงคำขีดไว้นะ นี่ครับที่ติดต่อผมติดต่อแบบบ่ต้องยึดน็อตครับต่อตายโตเลย เอาตัวแบบตายตัวเลย เอาแบบตรงลิฟต์เลย ถาวรถาวรเขาเอิ้นต่อแบบถาวร <laughs> ต่อแบบถาวรละมันคง รอขั้นตอนต่อไปครับ อ่ะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้อง เป็นไหน นี่ เราทำแบบ ฝีมือ ต่อคอเอาเลย ง่ายดี ทีแรกว่าที่ต่อคัสซีแหละพี่น้องต่อคอดีกว่า ต่อคอเอาไปยังเลี้ยวกะระวัดระวังเอาครับอืม มึงว่ามันสิ work บ่เลี้ยว เลี้ยวก็น่าสิ work เยอะแหละ ถอยเขาง่ายออกง่ายป่ะบุ <laughs> ล้อมึงล้อมึงตามผลงานครับ แต่มันก็ยาว ยาวก็หลายเติบอยู่ ก็สิลากก็สิ ช่วงรถก็สิดูดีว่าเก่าครับเออ ระยะห่างรถ มานี่ครับพี่น้องก็สิไล่แข็งแล้วก็ใส่ดูกแบบนี้ครับ ใส่ดูกแบบนี้คือผมสิบ่เฮ็ดหน้าแป้นผมสิเฮ็ดเชื่อมตายเลยพี่น้อง เนี่ย ตัดเฮ็ดใหม่ก็ได้บ่ได้ยาก <laughs> โอ้ยยาวสำรวจเรียนอ้อยแล้วครับลองมึงบัด ว่าดากมันสั่น เดี๋ยวมึง เวลาเลี้ยวเวลาถอย มันสิเป็นจังไดเส้นใดก็ล้อมึงครับ มาพี่น้อง จัดไป หวานเจี๊ยบครับอืมต้องเป็นยาวๆเลยว่ะ <laughs> สองเมตรพุ่นเด้ เมตรห้าสิบสองเมตรสองเมตรดีๆพี่น้องสองเมตร สีครับ หวานเจี๊ยบพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้อง อ่ะล้อมึงครับบัตรเสร็จแล้วก็เขาต่อเสียบแม่มึงมันสิ กว้างสิสั้นสิยาวปานใดนะครับล้อมึงครับ อ่า ประกอบแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย หวานเจี๊ยบ มา เออสมัครเฟียงตัวนี้ เฮ้ สมัครกับบักเฟียงมา เยี่ยมหลายขนาดพี่น้อง บ่แข็งมันหูไป แต่มันหักก็แสดงว่ามันหลุดออกจากกัน <laughs> ลูกพี่ลุยอย่างเดียวครับ แข็งโป๊กแข็งโป๊ก รุ่นนี้ว่ามีน็อตครับ จัดหนักจัดเต็ม เชื่อมอย่างเดียวครับ งบประมาณเมื่อไหร่ เขาต้องทำแบบนี้ ถ้าเฮ็ดไม่เหมือนหมื่นกว่าบาทสองหมื่น <laughs> เฮ็ดทำนี่ เหมือนค่าสร้างเบียร์สามขวดครับ แม่นมาลูกพี่ <laughs> สี่ขวดเดียวเออสี่ขวดกัน <laughs> อันหนาก็ว่าหลังก็ไม่เห็นคือกันนี่
ไอ้คนถาม
<laughs> คอยละถามก่อน <laughs> เฮ้ ตาม ตามสบายการเฮ็ดครับ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร เขาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ โอ้ลูกน้องพวกเขาเชื่อมพื้นไหมเนี่ยเว้ยพลาดไหม พื้นเต็มไป
นี่มาอยู่หอดน้ำแล้วก็
ฮะ
อยู่หอดน้ำ
ยั่วน้ำเด้อ บ่มีไหลออกกันเนาะมีแต่ไหลเข้ากันเนาะ <laughs> บ่มีไหลออกครับมีแต่ไหลเข้ากัน โอ้สร้างศูนย์ไว้ล่างหนึ่งอย่างเดียวครับมื้อนี้ แข็งโป๊กแข็งโปรก โอเซ่ครับพี่น้องประมาณนี้นะเชื่อมแข็งเนี่ยก็คือจบแล้วครับ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ก็สุขสำบายดีสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ